The time has come and so have I. I'll laugh last 'cause you came to die. The damage done, the pain subsides, and I can see the fear clear when I look in your eye. I'll never kneel and I'll never rest. You can tear the heart from my chest. I'll make you see what I do best. I'll succeed as you breathe your very last breath. Now I know how the angel fell. I know the tale and I know it too well. I'll make you wish you had a soul to sell when I strike you down and send you straight to hell. My army comes from deep within, beneath my soul, beneath my skin. As you're ending, I'm about to begin. My strength is pain and I will never give in. I'll tell you now, I'm the one to survive. You never break my fate or my stride. I'll have you choke on your own demise. I make the angels scream and the devil cry.
โอเค กลับมาที่ Devil May Cry 4 อีกครั้งหนึ่ง ตอนที่เท่าไหร่แล้ววะ น่าจะตอนที่ 6 แล้ว โอเค มาทางนี้ เพิ่งกลับจากต่างจังหวัดมา ตอนนี้ก็มาเล่นต่อเลย เฮ้ย จับเข้ามากระแทก นี่ หั่นหอม 1 ส้มตำ 1 2 3 4 นี่ อัพแม็กแอคมาแล้วงั้นมา1 2 เฮ้ย นี่ฮึบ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 งัดขึ้นมาเอ้ยจับกระแทกหั่นหอมเฮ้ยนี่ ยังไม่มีค่า shuffle ด้วยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำอันนี้ งัดขึ้นมากัน1 2ฮึบฮึบนี่จับกระแทกหั่นหอมเอ้ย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  เฮ้ย ชุบชึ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 บ ชึบ เรียบร้อย Blue of Fragment สิ่งที่ต้องการ โอเค เปิดมาก็ได้ ดูเดือดเลย ตรงนี้วนมามีอะไรไหม ไม่มีอะไร แค่วนมาตรงนี้เฉย โอเค ไปเปิดสวิตช์นี่ นี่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  เปิดลิฟต์ แล้วก็กระชากตัวเองขึ้นไปฟึบฟึบฟึบ บิดรอก่อนเลยตรงนี้น่าจะเจอตีน น่าจะมีเรื่อง โอเค นั่นไงมีเรื่องจริงด้วย มีบาเรียสีแดงอย่างนี้ มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เฮ้ยสองตัวเลยเหรอ ไหนไม่ยิงซะเลยมาเนี่ยนี่งัดกันชุดโอ้ยตัวแตกเลยตัวแตกเลยเป็นไงล่ะแรงมากแรงมากรุนแรงมากแม็กเอ็กซ์แรงมากเฮ้ยเอ้จับมากระแทกจับปูใส่กระด้งนี่ หนึ่งสองสามสี่ฮึบ กระแทกไปหนึ่งที่ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ชาร์จตัวใหญ่ชาร์จก่อน ชาร์จก่อนชาร์จแล้วรอหลบชาร์จแล้วรอหลบ ยังไงยิงมันสักทีนึงจับ เฮ้ย ดื้อจับมาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแฝงล่างอีกงัดขึ้นไปเฮ้ย อันนี้ จับปูดำกระย่ำปูนาฮึบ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  เดี๋ยวเฮ้ยไม่หัน กระแทก เดี๋ยวเฮ้ยมันจะฟันโอเค ชาร์จช็อต เลเวล3ยิง มันกลางโลกเมื่อกี้ เรียบร้อย <laughs> ตัวแตกไปดิ มีว่าไม่มีเหรอ โอเค ต้อง warm up กันนิดนึงไม่ได้เล่นมาสักพัก ไปต่างจังหวัดไม่ได้เอาจอยไปด้วยอันนี้ทำอะไรวะเนี่ย น่าจะยังไม่ใช่ มานี้ก่อนฮึบ เดี๋ยว ตรงนี้นี่มาตรงนี้มาตรงไหนเนี่ย มาวนมานี่ว่ะ ลืมไปแล้ว มาหนึ่งนะ ฮึบ เอ้ โอเคฟึบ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  บิดบิดบิดชิมครีมจุ่มนมบิดชิมครีมจุ่มนม ต้องรู้ไว้ นี่ขึ้นได้เลยไหมเนี่ยไม่ได้นะ อ่ะก็กดได้นี่หว่าไอ้บ้า ตอนแรกกดไม่ติด โอเคงั้นขึ้นลิฟต์ไป ขึ้นไปรอข้างบน ปึ๊บ มีประตูมิติ ที่จะวาร์ปกลับมาที่นี่ โอเค ตรงนี้ มีตัวอยู่ตรงนี้ กระชากมันเข้ามาเปิดประตูให้หน่อย อะไรวะเนี่ยฮะอ๋อเราต้องเหยียบด้วยใช่เราต้องเหยียบด้วย โอเคนี่ออกไปครับมึงอ่ะนี่ งัดขึ้นมา เฮ้ย นี่กระแทกหั่นหอม หมดยังหมดแล้ว บนนี้ มีอะไร บนนี้ ฮึบ บนนี้มันมีแสงอะ ช่างมันแล้วกัน นึกว่ามันเป็นพวกแบบ Holy Water อะไรอย่างงี้ ช่างมันไม่ต้องเก็บก็ได้ไอพวกไอเทมเนี่ย เราเก่งอยู่แล้วเรามั่นใจในฝีมือ เฮ้ย มันวิ่งวิ่ง นี่ Red Orb ไงฮึบ ขึ้น ขึ้นอยากได้ red อยากได้ red orb อยากได้ red orb ขึ้นนี่เด้งขึ้นอย่างนี้ เฮ้ย เด้งขึ้น ไว้นะ เด้งขึ้นโอเคได้อยู่ไป ปึ๊บเอาเฮ้ย ดึงเอาเฮ้ย มาอย่างนี้ดีกว่าปึ๊บดึงโอเค ออกขวามาอย่างนี้ปึ๊บ เฮ้ยเด้งเดี๋ยวเด้ง ดึงเอา เด้ง ดึง เด้งเด้ง กลับมานี่กึ๊บ ไปเลยแล้วกันไม่ต้องเก็บหรอก ไอ้อะไรอะ อะไรอะพี่ skin ทองนักรบอัศวิน skin ทอง เฮ้ยนี่อัศวินหมาป่าทองคำกาโร่ หั่น ไหนไหนไหน หั่นแม่งเลย1 2 3เฮ้ย บินไปไหนหรอ อะไรอะไรอะไรพี่จะทำอะไร charge shot ร้อย charge shot ร้อยเฮ้ยหลบเป็นไงล่ะ มานี่ จะทำอะไรยิงแม่งขัดจังหวะ เรียกว่าขัดจังหวะเป็นไงล่ะโลแตกเฮ้ยเฮ้ยงัดขึ้นมานี่จับ suplex นี่ suplex เลยได้คลิก1 2 3 4 1 2 3ทีนี้ก็ ขึ้นไปข้างบนนี้ได้ เอาละรออะไรอยู่ขึ้นไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปึ๊บ เย่ โอเค อัพให้เต็ม charge shot charge shot ชาร์จไว้ เวล2เวล3กด กด กดสิวะโอเคได้ละ พอกดปุ่มก็มีเรื่องเลย มีอะไร เฮ้ยอ๋ออันนี้เป็นตัวเล็กตัวเล็กเบียงโก้เจโร่เฮ้ยวันนี้ บิดชิมครีมจุ่มนมกระแทกเข้าไปมึงด้วยงัดขึ้นมาจับบิดบิดชิมครีมจุ่มนมกาอากาศอร่อยสิมึง อาหารเช้านี่เฮ้ย1 2 3เฮ้ยตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่นมาเสือกตัวอื่นจะเสือก เฮ้ยยิง บอลเกงกิบอลเกงกิเฮ้ย ข้างหลังข้างหลังเข้าหลังเหรอเข้าหลังเข้าหลังว่า1 2 3กระแทก เอ้ย อะไรอะไร เก่งเหรอนี่กระแทกโอ๊ยโอ๊ย กระแทกคืน มีกระแทกคืนด้วย ต้องทำให้โลมันแตกเฮ้ย นี่เป็นไงล่ะสไลด์นี่เป็นไง1 2 3นี่มาเนี่ย suplex Rider Kick ยังไม่ตายยังไม่ตายใช่ไหมขึ้นมานี่ไม่ขึ้นด้วย อึดนะเราอึดนะเราฮะอึดนักเหรอ กระแทก อะไรอะไรนะเอาบินบินบินเอาสไลด์มั่วสไลด์มั่ว อย่ามั่วเฮ้ยเรียบร้อยโอ้ เมื่อกี้ไม่เห็นนะเนี่ย แม่งพุ่งเข้ามาแล้ว โดนเต็มๆเลย โอเค ทีนี้เราต้องข้ามไป มีลิฟต์ให้ อ่าฮะ ปึ๊บ ต้องกลับไปฟึบ เฮ้ เฮ้ อ้าวฮึบโดด ตรงนี้มีเรื่องหรือเปล่า โอเคมีประตูมิติสองทางโอเคมีเรื่อง1 2 3งัดขึ้นมาเอ้ยจับนวดแป้งพิซซ่าหั่นหอมนี่กระเด็นไปแล้วมึง ไหนไหนใครซ่าใครซ่า1 2 3ฟึบฟึบนี่กระแทก อ้าวตายแล้วเหรอเฮ้ย1 2 3งัดขึ้นมาจับกระแทก เฮ้ย อะไรอะไร เก่งเหรอถือดาบทำเหมือนเท่ไอเวเลยอ้าวลงไปเลยมึงลงไปเลยมึงไหนหั่นหอม กลับร่างกันฟึบนี่นี่เฮ้ย นี่ อะไร ฮึบ นี่1 2 3งัดขึ้นมาเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยโชว์ ปาดเลยเอ้ย งัดขึ้นมา หั่นหอม หั่น มันเล็งตัวไหนวะเฮ้ย โอเคเฮ้ย แปลงร่างอัด นี่โชว์เฮ้ย ฟันโดนเกือนี่หนึ่งหนึ่งโอ้ย หั่นหอมนี่ วุ่นวายวุ่นวายเหลือเกิน ไอ้พวกนี้มันชอบบินไปมาบินเป็นยุงเลยเว้ยเนี่ยนี่ปาดเลยโอ้ย ทำอะไรมันไม่ได้เลยเว้ย เดี๋ยว อุบ เราต้องใช้อาวุธระยะไกล ยังไงเรียบร้อยมึงเสร็จไปหนึ่ง นี่โอ้ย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  เล่นทีเผลอนะมึงเล่นทีเผลอนะนี่เฮ้ยหั่นหอมนี่นี่เฮ้ยมีคนเจ็บมีคนเจ็บ suplex Rider Kick เรียบร้อยตัวแตกเหลือมึงกับกูเหลือมึงกับกู ยังไงเฮ้ย นี่อ้าวโลแตกจับมา suplex Rider Kick ฮะ แค่นี้ก็จบ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าข้างบนก็ยังมีต่อ ยังมีอีกอะยังมีอีก1 2 3ยังเคลียร์ไม่หมดฮึบกระแทกไปหั่นหอมย่า เรียบร้อย อ๋อยังมาเพิ่มอันนี้ตัวเล็กตัวเล็กได้อยู่ ตัวลูกน้องนี่ขึ้นมาจับมานี่ บิดชิมครีมจุ่มนมบนอากาศ ฮะอ้าวแตกเลย ไหนหิวหรือยังทุกคนหิวหรือยัง ตื่นมาหิวหรือยังเฮ้ยไหน มานี่ บิดชิมครีมจุ่มนมนี่ นี่นี่นี่งัดขึ้นมาโอ้โหโอ้โหเฮ้ยกระแทกหั่นหอมเอาตายแล้ว ยังไงยังไงยังไงเอาติดติด เฮ้ยอยากขวางทางเดินกู ถัดนั้นมาทางไปฮัลโหลนี่ยิงซะเลย แค่นี้ก็จบละ บิดชิมครีมจุ่มนมรอไว้เพราะว่าตรงนี้จะต้องเจอบอสละ ด่านนี้เจอบอสเร็ว ชาร์จ2ชาร์จ3ปะ ไม่งดงามหรือยังไง ฉันว่าเรื่องนี้เราน่าจะคิดไม่เหมือนกันนะ น่าผิดหวังจังเลยนะ คิเร เจ้าไม่อยากจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับหล่อนหรือ ในร่างของผู้ก่อกู้กายเนื้อของเจ้าจะถูกหลอมรวม ย่อยสลายและถูกดูดซับกลายเป็นแกนหลักของเขา สิ่งที่ยิ่งใหญ่และงดงามบริสุทธิ์ไปตายซะเถอะ ฉันมาช่วยแล้วนะ เชื่อใจฉันเถอะ เกรงว่ามันคงจะสายไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์ดี นี่คือโอกาสที่เจ้าจะได้ลองเผชิญกับพลังที่แท้จริงของท่านผู้กอบกู้ มา นี่แสงตัด เดี๋ยวไอ้เหี้ยผิดท่า นี่1 2โอเคได้ละ1มาตาม ไหนเฮ้ยสไลด์แปลงร่างเอาไม่ได้เว้ยสไลด์โอ้ยโอ้ยเฮ้ยสไลด์แปลงร่างเฮ้ย นี่ลงมานี่ลงมานี่ไอ้แกมานี่ กระทืบคนแก่1 2 3 4โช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  ต่อยฟันกรามกูจัดฟันให้เป็นไงล่ะแก่แล้วฟันหลุดเป็นไงฮะโอเคมันเปลี่ยนร่างละ เฮ้ยหลบหลบหลบ เดี๋ยวชาร์จช็อต ยิงแม่งเฮ้ยเดี๋ยว สไลด์แปลงร่างที่โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยสไลด์เข้าไปแบบไง1 2 3งัด จับ กัดแทกลงไปนี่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  อ่ะ บัดจัดฟันเป็นไงล่ะจัดฟันให้คนแก่หน่อยเป็นไงจะได้ไม่ต้องใส่ฟันปลอม ฮะ เดี๋ยวเฮ้ยหลบหลบ หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยหลบหลบโอ้ยหลบไม่ได้ยิงมัน เฮ้ย นี่สไลด์แปลงร่างหั่นแม่งอย่างเงี้ย วิธีสู้ก็คือ เข้าไปปลดเกาะมันเอาท่าได้แหละท่าคาลิเบอร์ปลดเกาะได้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย เดี๋ยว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 โอ๊ยโอ๊ย จับไม่ได้เว้ยเลย แม่งแปลงร่างเลยเห็นไหมโอเคต้องเร็วต้องเร็วนิดนึงเฮ้ยหลบ เดี๋ยวชาร์จช็อตยิง ยิงไม่ได้เว้ยนี่ หันเฮ้ยนี่โอ๊ย มันเป็นบอสที่น่ารำคาญที่สุดในเกมแล้วบอกให้ ไอ้แซงตัสเนี่ยหนีอย่างเดียว ทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยฮะ โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย bro ใจเย็นๆไม่มาเน่มันนี่เลยไอ้แกนึง แม่งเข้าลางโอ้ยโอ้โห ไอ้เวนเอ้ยเดี๋ยว มันโหดขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาทำไม ท่ามันไปไม่ได้หรอเฮ้ยนี่เฮ้ย นี่1 2 3อ้าวโลแตกโลแตกโลแตกโอ้ย ไอ้มันเสกมันมาเฟืองดิ เดี๋ยว เอ้ยกลับมันกลับมันกลับมันกลับล่างมันกลับล่าง เดี๋ยว รอจังหวะนี่สวนเข้าไปเป็นไงล่ะมึง ยิงมาหนึ่งนัดกลับมานี่หนึ่ง กระแทก1 2 3 4 5 6 7อื้อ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 ต่อยคนแก่ มา จัดฟันให้ฮะ เป็นไง นอกจากเป็นเชฟทำอาหารแล้วยังเป็นหมอจัดฟันให้ด้วย หาไม่ได้เนี่ยคนเก่งขนาดนี้ ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวชาร์จก่อนโอ๊ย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 จะหลบ มันหลบไม่ติดเดี๋ยวเฮ้ยหลบ โอเคมาโอ๊ยแม่งยิง อยู่นั่นแหละนี่กรีดซะเลยฮะ ยังไงแปลงร่าง เฮ้ย นี่แปลงร่างเป็นไงล่ะมึงหนึ่งมานี่1 2 3ต่อยคนแก่นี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 ่ มาจัดฟันครั้งสุดท้าย หัวหลุดหมดปาก
ยั้งมือเพราะความรัก น่าทุเรศจริงๆ แต่ยังไงซะข้าก็ต้องขอคารวะต่อชายผู้แบกรับสายเลือดสปาร์ดาไว้หน่อย ถึงจะไม่ใช่ดันเต้เองแต่เจ้าก็แสดงการต่อสู้ที่เยี่ยมยอดกว่าที่ข้าคิดไว้ให้เห็น ดันเต้เหรอ จริงๆข้าคิดจะดูดกลืนเขาเข้าไปในตัวของท่านผู้กอบกู้แต่แรก แต่เมื่อเป็นแบบนี้ข้าคงต้องเลือกอย่างอื่นแทน เมื่อโลหิตของเจ้า ล้อมรวมกับดาบเล่มนี้ เราก็จะสามารถเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายในจุดมุ่งหมายของพวกเรา เร็วหนีไป คราโด เจ้าทรยศเรา ทำไม ฉันรับใช้ความฝันและโลกที่แกเอ่ยออกมา ผู้กอบกู้ ที่แกต้องการนักหนา แต่แกใช้น้องสาวฉันคีเดะ ที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยสักนิด นั่นแหละคือสิ่งที่เหนือการให้อภัย ความรัก ของพี่น้องเหรอ ช่างโง่เง่า สิ่งที่ต้องการทั้งหมด มันก็เพียงแค่พลังเท่านั้น โอ้ เจ้าเองหรือ กลอเรีย ช่างน่าเสียดายที่แม้แต่เจ้าเองก็ไม่ได้มีเลือดสปาร์ดา และเพราะเจ้าเด็กนี่แท้ๆพวกแกเลยต้องพลาด และผู้กอบกู้ก็จะเสร็จสมบูรณ์
ไม่รู้ดิ แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าเจ้าเด็กนั่นยังมีไฟแรงอยู่อะ เฮ้ย เจ้าโง่
เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะหนี การสรรสร้างจะไม่มีทางถูกหยุดยั้ง
เฮ้ยหนูยอมแพ้เราจังเลยอะ พลังของฉัน ถึงขีดจำกัดแล้ว โอ้โหน้ำเน่าสุดๆไปเลยว่ะ อีกอย่างนะถ้าแกตายไปโดยที่ฉันไม่ได้ดาบคืนแล้วก็ถ้าคงหัวร้อนน่าดู งั้นก็มาเอาเองดิวะ นักเลงชะมัดเลย คิเดะ ฉันปกป้องเธอไว้ไม่ได้ คิเดะ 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 ฉันสาบาน ว่าจะพาออกไปจากที่นี่ออกไปด้วยกันที่นี่ คิเดะ ดูดิ มีปีกด้วย
The design shows terrible taste.
แค่ ดีไซน์ก็รู้แล้วว่ารสนิยมห่วยแค่ไหนอ่ะ เฮ้ย
Hey, where's that thing going?
ไอ้น่าจะไปไหนน่ะ
It's not complete yet, is it?
มันยังไม่ สมบูรณ์ใช่ไหม จริงๆ เขาถูกสร้างมาเพื่อช่วยโลกจากความพินาศ โดยเริ่มจากการล้างโลกนี้ ตอนนี้เขาก็ มีสิ่งต้องการ
Now he has what he needs.
ยามาโตะ
Yamato.
สปาร์ตาใช้มัน ปิดผนึกปีศาจจากโลกมนุษย์ ดาบนั่นคือกุญแจที่จะใช้เปิดประตูนรก ประตูนรกของจริง ที่ตั้งอยู่ในตัวเมือง ดาบที่ ใช้แยกโลกมนุษย์
The sword that separates the human world from the demon world.
จากโลกปีศาจ ฉันคิดว่านาย บุตรชายแห่งอัศวินทมิฬสปาร์ตาน่าจะเป็นคนเดียวที่จะหยุดผู้กอบกู้ได้แล้ว ดันเต้ รู้สึกว่าพระเอกตัว
Looks like you've got a rep to live up to.
จริงต้องออกโรงแล้วล่ะนะ ก็คงต้องเป็น แบบนั้นแหละนะ
Looks that way.
ได้โปรด นี่เป็นคำขอสุดท้าย ช่วยพวกเขา คิริเอะ กับ เนโร จะจัดการเอง พอดีไม่อยากปฏิเสธคำขอสุดท้ายของคนอื่นนะ
งั้นฉันจะไปกวาดเมืองและอพยพผู้คน เฮ้ยนี่ก็จะทิ้งงานจะทำคนเดียวแบบนี้เลยเนี่ย
งั้นแลกกันไหมล่ะ
โอเค แต่อยู่ในแผนไว้ล่ะ